ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูแปลงผักเล็กๆหน้าบ้านนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แปลงผักอะไรที่มันแตกต่างจากที่อื่นเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่พอเราเดินดูรอบๆบ้านแล้วนะครับซึ่งผมได้เดินดูแล้วรอบหนึ่งผมก็มองว่า สิ่งเหล่านี้มันควรที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนเกิดขึ้นกับทุกๆหมู่บ้านเพราะว่าถ้าในกรณีที่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับทุกๆหมู่บ้านนั่นหมายความว่า ประชาชนสามารถที่จะพึ่งตนเองได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งรัฐบาล ไม่ว่าหมูจะแพงไม่ว่าอะไรจะแพงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้คือการที่ทำให้สังคมอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญที่สุดก็จะเกิดความสวยงามในบ้านด้วยนะครับเราเจอเจ้าของบ้านแล้วครับ สวัสดีพี่นีครับสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับพี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เจียมรำนะคะ
ครับผมวันนี้เจียมลำ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันตรงนี้พิกัดตรงนี้อยู่ที่บ้านอะไรครับพี่
ที่บ้านบุตรแพงนะคะตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังค่ะ
บ้านบุตาแพงอำเภอเมืองไผ่
บุตาแพง ตำบลเมืองไผ่
ตำบลเมืองไผ่
ค่ะอำเภอกระสัง
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
ด้านข้างซ้ายขวาของคุณพี่นี่คือเป็นแปลงเกษตรเล็กๆน้องพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับนอกจากในเรื่องของผักอาหารที่มันจะเป็นแบบอาหารในเรื่องของสุขภาพแล้วมันก็จะมีอาหารใจซึ่งก็อยู่บริเวณด้านขวานะครับก็เป็นดอกไม้
ค่ะ
ที่คุณพี่ได้ปลูก นี่ครับดอกไม้ที่ปลูกตรงนี้ดอกไม้ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ตั้งใจว่าจะไปลงบนโคกหนองนาเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มาทดสอบดูก่อนว่ามันใช้ระยะเวลากี่วันได้แถวบ้านเราจะปลูกได้ไหมแต่สุดท้าย
ค่ะ ว่า
โอเคแล้วปลูกได้เนาะ
ปลูกได้ค่ะโอเคแล้วค่ะ
สวยด้วยเนาะพี่เนาะ
สวยค่ะ
เนี่ยด้านซ้ายมือเป็นผักเป็นอาหารที่เราใช้กินส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นอาหารเหมือนกันแต่เป็นอาหารใจอาหารตา
เป็นผัก ค่ะอาหารตาค่ะ
โอเคยังไม่จบแค่นี้ครับรอบๆบ้านของท่านเนี่ยโอ้โหเดินดูแล้ว ผมมองว่า
มาค่ะ
ถ้าทุกหลังคาทำแบบนี้ได้มันจะเป็นอะไรที่รัฐบาลประมาณว่าแบบสบายเลยไม่ต้องดูแลประชาชนเพราะว่าประชาชนสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเอง
ค่ะ ค่ะมาดูไก่ก่อนนะคะ
ด้านซ้ายมือผมอยากจะดูด้านซ้ายมือครับนี่ครับโอ้โหพื้นที่ทุกพื้นที่นี้เต็มเลยนะพี่
ไข่ ดูนั่น ค่ะ
นี่จะแบ่งพื้นที่แบบให้มันมีพื้นที่ว่างมีที่จอดรถบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
<laughs> ไม่มีเลยนี่ครับเข้าไปด้านหลังเห็นไหมครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักก็กินได้แล้วนะคะ
โอ้โห เดินเข้ามาปุ๊บ
ปลอดสารพิษ
มะนาวบวบ
มะนาวค่ะมีมะนาว
กล้วย ละมุดโอ้โหเยอะเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูแล้งพี่นี้ก็จะใช้ฟางมาคลุมนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับอันนี้เริ่มทำได้นานหรือยังครับพี่
โควิดรอบแรกค่ะ
โควิดรอบแรก
ใช่ตรงนี้จะเป็นป่าค่ะ
อืม
พอโควิดปั๊บ ร้านคาแคร์ซบเซา
อืม
หนูว่ามีร้านคาเฟ่อยู่ในอำเภอร้านคาแคร์อยู่ในอำเภอนะคะแล้วมันไม่มีรถล้างก็เครียด
อืม
ก็เลยเรามีที่อยู่นิดหนึ่งที่เป็นป่าก็เลยมารื้อป่าออกค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มาบริหารจัดการให้มันเป็นแบบนี้ค่ะมี อาหารการกินมีผักมีผลไม้กินค่ะ
แต่เดิมคุณพี่ก็จะเปิดร้านคาแคร์แต่หลังจากที่โควิดมันมา
เปิดร้านคาแคร์ ค่ะ
มันก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนาะ
ผลกระทบอย่างรุนแรง <laughs> ก็เลยต้องหาที่พักผ่อนหย่อนใจทำเพื่อที่จะ ไม่ให้เราเครียดค่ะ
ก็เลยออกมาในรูปแบบนี้แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าก็คือพวกป่าต้นไม้อะไรทำนองนั้น
ออกมาในรูปแบบนี้ ป่าทึบเลยค่ะไม่มีที่ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็เลยให้รถจ้างรถเข้ามารื้อออกให้หมด
ป่าทึบเลย
แล้วก็จะขุดสระ
ผ่านไป1 ปีกว่าๆ
1 ปีกว่าๆค่ะ
1 ปีกว่าๆนี่กล้วยหอมทอง
ค่ะนี่คือผลผลิต
พี่มีทองอยู่ในสวนแล้วนะ <laughs> หอมทองครับนี่ไง
<laughs> มีทอง หอมทองมีแล้วค่ะ
โอ้โห หอมทองนี่ครับข้าวโพดโอ้โหนี่ปลูกแบบไม่ให้ทุกพื้นที่นี่แบบเสียเปล่าจริงๆ
<laughs>
เนี่ยครับอาจจะปลูกไม่เยอะแต่สุดท้าย
ค่ะ
ก็มีเกือบจะทุกอย่างนะครับหอมทองนี่แบบขนาดฤดูแล้งนะครับนี่
ใช่
สวยมากครับโอ้โหเครือใหญ่มาก นะครับมะม่วงกล้วย
บนหัวจานก็มีทุกที่เลยกล้วยออกเยอะมาก
โอ้ <laughs> นี่ครับกล้วยอันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ครับเราฝั่งด้านนู้นมองไปบริเวณด้านหน้าบ้านกล้วยน้ำว้า
จ้ะ ก็กล้วยน้ำว้า
เยอะเลยครับอันนี้ในสวนนะครับในสวนที่แต่ก่อนเป็นป่า
ใช่เป็นป่าทึบอันนี้ก็ติดแล้วนะคะ
ติดลูกแล้ว แต่พี่นีก็มาเปลี่ยนนะครับจากภาวะเศรษฐกิจที่
อันนี้ ค่ะร้านก็ยังเปิดอยู่แต่
ร้านก็ยังเปิดอยู่
ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็หอมทองปทุมนะคะ
โอ้ หอมทองอีกแล้วนี่ครับพื้นที่บริเวณที่ปลูกตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับถึงไร่ไหม
เกือบ 1 ไร่ค่ะ
เกือบ1 ไร่
ค่ะ
ได้ทำแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
มีความสุขมากการที่ได้เข้ามาดูแลค่ะ อยากปลูกเพราะว่าเราเป็น เกษตรกร
ครับผม
ค่ะก็เลยพอมาอยู่แบบนี้แล้วมันรู้สึกว่า มันมีความสุขกับการอยู่มากกว่าค่ะ
จากวิกฤตตรงนั้นทำให้เราเจอโอกาสในวันนี้เนาะที่เราทำให้
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีโควิดก็จะไม่มีสวนนี้ค่ะ <laughs>
มันก็จะไม่มีความสุขทางใจเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ละวันเราต้องดิ้นรนหาเงินครับแต่พอถึงช่วงหนึ่งแล้ว บางครั้ง
เงินก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ถ้าเราไม่มีหนี้
นั่นแหละครับ ใช่ใช่ใช่เนี่ยครับมาอยู่ตรงนี้อย่างน้อยๆผมก็คิดว่ารายจ่ายก็น่าจะลดได้เยอะนะ
<laughs> ใช่ค่ะ จ้ะ
เนี่ยฝรั่
มีฝรั่งค่ะ
งมะนาวกล้วยมะม่วงก็เริ่มที่จะแบบขึ้นมาให้เห็นละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่1 ปีนี่โตแล้วเหรอครับนี่ฝรั่ง
ค่ะ
มันได้กินแล้วเหรอมั่งนี่
กินหลายรอบแล้วค่ะ อันนี้คนงานมาทำงานสวนคุณหมอก็มาเอาไปกิน ส่วนมากจะแบ่ง
เนี่ยครับบริเวณสวนของท่านนี่กล้วยโอ้โห อันนั้นคือกล้วยใช่ไหมครับนี่ดูเครือ <laughs> โอ้ เนี่ยครับเรื่องกล้วยครับกล้วยแบบใหญ่มากครับไม่ต่ำกว่า10 หวีแน่นอนเครือนี้บริเวณด้านนู้นก็เช่นกันครับ
ค่ะ
โอ้อะไรจะใหญ่แท้ครับ นี่ครับทั้งหอมทอง ทั้งน้ำว้า
ปากช่องค่ะบางเป็นพันธุ์ปากช่องค่ะ
นี่ครับ นี่ปากช่อง50ใช่ไหมครับ
ปากช่อง50ค่ะ
นี่ครับ
ใช่ค่ะ
น้ำว้าใช่ครับ โอ้ สมบูรณ์ครับ กล้วยพันธุ์นี้พันธุ์ดีครับแต่ว่าสิ่งที่มันดีกว่านั้นคือการบำรุงดูแลรักษาครับ
ใช่ค่ะใส่ปุ๋ยขี้หนูค่ะ
ขี้หนูอ๋อ
ขี้หนูขี้ไก่ที่เราเลี้ยง
อันนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าพืชผักสวนครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
จะไม่จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งนี้นี่ครับ บริเวณรอบบ้านของท่านจะนี่ครับ เห็นด้านหลังก็จะมีกบมีหนูอ่ะเดี๋ยวพี่นีพาไปดูครับ
ไปฝั่งนี้ไหมคะไปไก่ก่อนค่ะ
ตรงไหนก่อนครับมาเลยครับ มาเลี้ยงไก่ก่อน
ค่ะ
ยุ้งข้าวนี่ครับ
อันนี้ยุ้งข้าว
ยุ้งข้าวท่านก็จะ
ค่ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหนูบริเวณด้านล่าง
ค่ะ
เดินมาดูครับ
อันนี้ค่ะกำลังสั่งมาอีก
อันนี้แบบบ้านๆเลยครับนี่เลี้ยงแบบบ้านๆเรานี่ครับไก่
นี่ค่ะ
เต็มเลยครับ
ไก่ไข่
ด้านล่าง ก็ใช้แกลบครับแกลบแล้วก็มา
นี่ออกไข่แล้วค่ะ
มีไข่แล้วใช่ไหมครับ
มีแล้วค่ะ
แสดงว่าแต่ละวันนี้แทบจะไม่ได้ซื้อกับข้าวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องซื้อ
โอ้โห
นี่ค่ะ
โอ้ นี่ครับไข่เขานี่ นี่คือไข่ไก่ครับเลี้ยงประมาณกี่ตัวครับ
ฝั่งนี้15ตัวค่ะ
15ตัวเองโอ้
ฝั่งนี้อีก15ตัว
แสดงว่าใต้ยุ้งข้าวนี่จะเลี้ยงไก่เนาะ
เลี้ยงไก่ค่ะ
ฝั่งด้านนี้ก็เลี้ยงเหมือนกัน
ค่ะอันนี้ก็ไข่แล้ว
นี่ครับ แบบบ้านๆเราครับจากวิกฤตที่เรียกว่าเป็นแบบภาวะเศรษฐกิจที่แย่ พี่ก็ได้ใช้จังหวะนั้นนะครับ
ค่ะ
ได้กลับมาอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าความสุขของชีวิตจริงๆนี่ครับ ไก่ครับ โอ้
<laughs>
นั่นนะครับ จะออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
วันหนึ่งได้ประมาณวันละ2แผงเลยนะครับโอ้ พอเหลือเราก็ขายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ไก่ครับต่อไปครับ
ไก่ ไปดูหนูกันค่ะ
มีหนูด้วย
ค่ะ ขี้หนูมันเป็นปุ๋ยที่ดีมากค่ะเวลาเราเอาไปลงกล้วยแล้วกล้วยมันก็จะสมบูรณ์
ครับผม
ต้นใหญ่
อ๋อแสดงว่าการที่เราเลี้ยงหนูเนี่ยเราก็จะมี ขี้หนูเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไปเป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะ
นี่ครับ เราไปดูหนูกัน โอ้สบายใจเลยคุณหนูจริงๆนี่ครับเลี้ยงหนู ก็แสดงว่าเศษฟางเศษหญ้าที่อยู่ในนี้ก็อยู่ในสวนเมื่อกี้นี่ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเดินดูเมื่อกี้ก็จะเห็นหญ้าเนเปียอยู่
ใช่ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ถึงเวลาเราก็เอาไปลง
โอ้รอบๆบ้านนี่คือ
เป็น
ผมมองไม่เห็นพื้นที่ที่มันจะว่างเท่าไหร่เลยเต็มไปหมดเลย
ปุ๋ย ไปดูกบก่อน
ใต้ยุงก็เต็มนะครับนี่เป็นหนู
ค่ะ
อันนี้คือเลี้ยงหนู
ค่ะ
ในสวนครัวเมื่อกี้ก็จะเป็นผักต่างๆเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นี่ครับระบบการเลี้ยงแบบบ้านๆเลยครับ ต่อไปครับฝั่งด้านซ้ายมือนั่นแหละครับ
ก็จะเป็นกบนะคะ
นั่นเลี้ยงกบ โอ้แสดงว่าตรงนี้เนี่ยพอขุดโคกหนองนาเสร็จก็จะเกิดการย้ายไปที่นู่นใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
ช่วยกันดูแลกับน้องชายใช่ไหมครับ กับน้องไอซ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ดูกันครับ กบ อันนี้แบบบ้านๆเราเลยครับนี่แบบนี้เลย ก็ได้ขายแล้วใช่ไหมครับ
ขายแล้วค่ะแต่อันนี้เก็บไว้เพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์ฝั่งสวนของคุณหมอค่ะ
ทีนี้พอเราเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรครับกล้วยด้านหลัง
เราก็จะมีปลาค่ะ
โอ้โห สวย
เดี๋ยวเอาอาหารไปให้ปลา
ปลา ตรงไหนครับเลี้ยงปลา เอาเดินไปดูเอาด้านนู้นมีปลาอีกโอ้ ยังไม่หมดยังไม่จบครับ
เดี๋ยวเอาหัวอาหารไปลง
<laughs> พื้นที่รอบบ้านนี่แทบจะไม่ว่างกันเลยทีเดียว ดูครับต้นกล้วยสวยมากครับเขียวสวย ตามที่เห็น เดินไปดูกันครับ เดินไปชมเดินไปชม จะเป็นอีกแนวทางนะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะให้หลายๆคนได้มาศึกษาเพื่อที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับของ คุณพี่คนหนึ่งที่เจอภาวะที่เรียกว่ามันเป็นแบบ เศรษฐกิจไม่ดีครับนี่ครับ เลี้ยงปลา นี่ครับ เดินไปดูกันฝั่งด้านนู้นครับ ปลาอะไรบ้างครับ
ปลานิลปลาทับทิมปลา
ปลานิลปลาทับทิม ฝั่งด้านนี้น่าจะเป็นปลาดุกนะครับนี่ ปลาดุก
นี่ก็ป่าใหญ่เมื่อปีที่แล้ว
อันนี้เลี้ยงไหมเลี้ยงนานหรือยังครับ
เลี้ยงพร้อมกับสวนค่ะปีที่แล้วค่ะ
ประมาณปีกว่าๆเนาะ
ปีกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่เลยนะครับนั่น โอ้
ประมาณ3 ตัวโลไหม
สองตัว
สองตัวโล
ตัวโลก็มี
<laughs> ตัวใหญ่จริงๆเดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้ นี่ครับ
ทางนี้ก็จะมีกล้วยเรียงรายเลย้
โอ เดี๋ยวเดินไปดูครับ นี่ครับปลาดุกปลานิลโอ้ ผมน่าจะมา วันหลังจะได้ย่างปลา
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาไว้รอให้แบบ
ยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> เอาไว้รอให้
เรียนเชิญเลยค่ะ
ทางโคกหนองนาเสร็จเดี๋ยวเรามาย่างปลากัน
จ้ะมานั่งกินกาแฟปลาย่าง
ครับผม พี่นีเชิญด้านนี้หน่อยครับผมอยากจะได้มุมนี้ครับกล้วยดูกล้วยเขานี่ มองไปมีแต่กล้วยทั้งหมดเลยครับนี่
ค่ะ กล้วย อันนี้พันธุ์ของพระราชินีนะคะ
กล้วย
ค่ะ
อ๋อของพระเทพใช่ไหมครับกล้วยน้ำว้าเตี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะเตี้ย
พี่ลองไปยืนเปรียบเทียบต้นเขาหน่อยครับนี่ นั่นนะครับต้นกล้วย
ตรงนี้เหรอคะ
ลำต้นเท่ากับคนเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
สุดยอดมากเลยนี่ครับอันนี้เป็น บริเวณพื้นที่รอบบ้านนะครับแทบจะหาพื้นที่ว่างไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าแต่ละวันพี่นีก็จะอยู่ แถวๆนี้ใช่ไหมครับวนๆเวียนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ
สวนตัวเองค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไปดูให้น้องสาว
แล้วไอ้คาแคร์ที่พี่เปิดอยู่เลยครับ
ก็น้องเป็นคนดูแลค่ะ
อ๋อน้องไอซ์เป็นคนดูแล
ค่ะ แต่วันนี้เข้ามา
น้องชายน้องไอซ์เป็นคนดูแลส่วนพี่ก็จะ
จ้ะ
มาอยู่สวน
ค่ะ
เริ่มที่จะเห็นความสุขที่แท้จริงแล้ว
ใช่ค่ะ
นั่นไง <laughs> ไม่อยากจะกลับไปแล้วมั้งนี่
<laughs> ไม่อยากจะกลับแล้วค่ะ
เทคโอเวอร์ให้กับน้องชายเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มอบให้น้องชายเลยเขาจัดการแล้วแต่
<laughs> ให้น้องชายเป็นคนดูแล เนี่ยครับ
เขาเลยค่ะค่ะมีแต่
มันคือความสุขมันคือรอยยิ้มแล้วมันก็จะเป็นอาหารด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราเบื่อแล้วกับการอยู่ในเมือง อยากมาอยู่แบบนี้ค่ะ
มะม่วงโตแล้วฝรั่งก็ได้กินแล้วนี่ครับ
มะม่วง ฝรั่งก็ได้กินแล้วค่ะ
เต็มสวนเลยโอเคก็
ค่ะ
จากวิกฤตนะครับทำให้ชีวิตเปลี่ยนแล้วก็เจอความสุขที่แท้จริงเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าไม่มี โควิดมาก็ไม่ได้สวนนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคมีอะไรจะฝากถึงหลายๆคนที่กำลังทำอยู่ไหมครับแล้วก็กำลังท้อแท้กับชีวิตที่มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย
มี อ๋อ ค่ะไม่ต้องท้อนะคะถ้ามีที่นิดเดียวก็สามารถที่จะทำให้มันเป็นตู้เย็นในบ้านได้ค่ะ
อืม
เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกนะคะชอบอันไหนก็ปลูกอันนั้นค่ะอยากกินอะไรก็ปลูกก็เลี้ยงตัวนั้นค่ะ
ครับผม อืมทำในสิ่งที่ชอบแล้วสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาหาเรานั่นแหละเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเควัน
กินไม่หมดก็แบ่งปันค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นีเป็นอย่างสูงครับที่พาชมพาทัวร์รอบๆบ้านหาที่บ้างไม่เจอเลยขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ อืม
ท่านผู้ใหญ่ระวังหลงทางนะครับ
<chuckles>
<laughs> เยอะมากเลย